泰国朋友，我的朋友的世界。
ทุกท่านคงทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าวันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่จะต้องมาตกลงทำความเข้าใจกันอย่างเร่งด่วน มติของเราในการประชุมครั้งนี้จะกำหนดทิศทางของทุกคนในบริษัท เอ้าคุณตุ๊กกี้ไหนลองพูดหัวข้อการประชุมมาสิ
ค่ะท่านประธานที่เคารพ หัวข้อการประชุมของเราในวันนี้ คือการเพิ่มโรตีกระป๋องเข้าไปในผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อส่งออกไปออสเตรเลียค่ะท่าน
ดีมากคุณตุ๊กกี้ ใครมีความคิดเห็นว่าไงบ้าง เอ้าคุณหม่ำ
ผมว่านะ คนออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่กินโรตีกันหรอกครับ ปกติเขากินแต่จิงโจ้
ไม่ไม่ไม่จากตัวเลขที่ฝ่ายการขายของเราเนี่ยนะเก็บมาชี้ชัดเลยว่า มีคนอินเดียในออสเตรเลียเนี่ย5 ล้านคน และมากกว่า4 ล้าน 3 แสนคนเนี่ยกินโรตีมากกว่า 2.5 ชิ้นต่อวัน เพราะฉะนั้นโรตีกระป๋องอ่ะขายดีแน่นอนครับเจ้านาย
ไอ้ที่คุณพูดมาก็น่าสนนะแต่คุณรู้ได้ไงว่าเขาจะกินโรตีกระป๋องกัน
เอาอย่างนี้นะครับเจ้านาย คนอินเดียเนี่ยเขามีโรตีอยู่ในสายเลือด ลองกรีดแขนออกมาเนี่ยนมข้นไหลเยิ้มเลย
มันไหลซอกๆเลยนะ
โรตีแบบไหนก็กินทั้งนั้นแหละครับ
คนอินเดียเขาไม่ได้กินแกงกะหรี่กันหรอกเหรอลูกพี่ งั้นเราทำโรตีไส้แกงกะหรี่กันดีเปล่า
เฮ้ยเจ๊งแน่นอน โรตีกระป๋องอย่างเดียวก็เจ๊งแล้วยังใส่แกงกะหรี่เข้าไปอีกใครเขาจะกินกัน
อ้าวอ้าวอ้าวพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกสิ รู้ได้ไงว่าจะเจ๊ง ยังไม่ได้ลองเลยจะรู้ได้ไง
งั้นเราเพื่อไว้หน่อยนะลูกพี่ ทำโรตีไส้ลาบจิงโจ้ก็ดีนะ เอาไว้ดึงดูดคนออสเตรเลียได้ด้วย
ไม่ทำส้มตำไปเลยล่ะ
เออ นี่คุณ คนออสเตรเลียเขากินลาบกันด้วยเหรอ
ฝึกหน่อยเดี๋ยวก็กินเป็น เซนส์มันบอกครับลูกพี่
ปัญหาเลยปัญหาเลยฝรั่งที่ไหนเขากินเผ็ดกัน
แต่ความรู้สึกของผมบอกว่าโรตีกระป๋องน่าจะขายดีนะครับ
ผมว่าการทำโรตีกระป๋องส่งไปออสเตรเลียเนี่ยเราต้องระวังเรื่องสภาพอากาศด้วยนะครับ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวโรตีมันหนาว
เอ้ย พอละ และนี่ก็คือการประชุมที่ผู้เข้าร่วมประชุมแต่ละคนนำข้อเท็จจริง อารมณ์ส่วนตัวและเหตุผลมาปะปนกัน ซึ่งนอกจากจะเป็นวิธีที่ผิดและเสียเวลาแล้ว ยังทำให้ไม่สามารถหาข้อยุติในการประชุมได้